สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ สวัสดี FC น้ำเด้อครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถพ่วงข้างนะครับวันนี้ก็สิเป็นพ่วงข้างรถขายลูกชิ้นทอดนะครับคันข้างหน้านี่ สิเป็นรถก๋วยเตี๋ยวนะครับ รถก๋วยเตี๋ยวตัวนี้ก็สิเป็นรถลูกชิ้นนะครับ ส่วนข้างหลังก็ลูกชิ้นคือกันครับผม ประมาณนี้นะครับรถ พ่วงข้าง รูปทรงมื้อนี้รถออก3คันครับผมมื้อนี้รถออก3คัน สิได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับเนาะ ตัวนี้นี่ราคาเริ่มต้นก็สิอยู่ประมาณ 13,900 นะครับ 13,900 รถขายก๋วยเตี๋ยว ส่วนรถลูกชิ้นก็สิ 12,900 เนาะครับเนาะเป็นรถห่อหุ้มด้วยสแตนเลส ฟังเบิ่งแพงบ่พี่น้องบ่แพงเนาะครับเนาะ ก็สมราคามันนั่นแหละเนาะ 12,900 ครับ 12,900 บาทนะครับ ราคาประมาณนี้เลยครับลูกค้าเอาแค่อุปกรณ์แล้วก็มอไซค์ของลูกค้ามาติดตั้งนะครับ แล้วก็มาให้รายละเอียดสร้างว่าสิเอารูปทรงแบบใด สิเอาสไตล์แบบใดแต่ว่าไอ้เรื่องของตัวรถนี่ ก็สิทรงประมาณนี้ครับแต่ว่าการตกแต่งก็คืออุปกรณ์ของลูกค้านะครับ ที่สิเอามาก็มาคุยรายละเอียดกันที่ร้านนะครับ แล้วก็ส่วนทางร้านนี่สิบ่ได้ส่งนะครับบ่มีบริการส่งเพราะว่าผมก็บ่มีทีมงาน อันนี้รถนี่ผมเฮ็ดเองนะครับผมเฮ็ดเองแล้วก็รับงานเองบ่มีทีมงานนะครับมันก็เลย บริการส่งลูกค้าบ่ได้นะครับผม ไปเบิ่งรายละเอียดต่างๆนะครับของแต่ละคันนะครับ อันนี้ก็สิเป็นรถก๋วยเตี๋ยวนะครับรถก๋วยเตี๋ยวก็สิทรงรูปทรงประมาณนี้นะครับมีตู้มีหม้อ ส่วนอุปกรณ์สมนี่ลูกค้าสิเป็นคนเอามานะครับสร้างก็สิจัดแจงให้ว่า แนะนำ ประมาณว่าแนะนำว่า สไตล์นี่ ต้องใส่ตัวนี้ตัวนี้ ก็ลองมาคุยกันเบิ่งครับผมลองมาปรึกษากันเบิ่งบ่ซื้อบ่เป็นหยังครับมาคุยกันอยู่หน้าร้าน ก็สิได้เห็นกันนำนะครับ สร้างก็สิ อธิบายเรื่องต่างๆนะครับ ในตัวรถมีอย่างแน่ราคาเท่านั้นเท่านี้ก็สิได้คุยกันนะครับผม แล้วคันนี้ก็สิมีประตูเลื่อน ก็ สำหรับที่ลูกค้าได้เบิ่งมาก็ประมาณนี้ครับตัวรถก็สิบ่มีอย่างหลาย ส่วนมื้อนี้ก็สิ ส่วนไปเบิ่งรถลูกชิ้นนะครับเนาะ ลูกชิ้นก็สิประมาณนี้ครับอันนี้ลูกค้าก็สิเป็นคนเซ็ตของออกแบบทุกอย่างนะครับผมก็สิมีหน้าที่แค่ทำตาม บริการเต็มที่ครับผม บริการลูกค้าเต็มที่เลยเด้อบอกไว้ก่อน บ่มีว่า ไม่เอาไม่เอาต้องตามแบบของผมบ่ได้ว่าจังสันครับ รถ คันนี้เป็นของลูกค้ามันสิอยู่กับลูกค้า4 ปี 5 ปีเป็น10 ปีนะครับมันอยู่กับผมแค่มือสองมือนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเฮ็ดตามใจลูกค้าตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ มักแบบใดสนใจแบบใดก็ ลอง ออกแบบเบิ้งนะครับ ถนัดขายน้ำน้ำบอขายลูกชิ้นก็ขายน้ำอันนี้ช่างก็สิแนะนำหรือสิขายแต่ลูกชิ้นอย่างเดียวก็ได้ผลไม้พุ่มพวง หรือสิเป็นก๋วยเตี๋ยวกาแฟเอาก็ลองมาคุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ ส่วนราคาเริ่มต้นสิสตาร์ทอยู่ที่ 12,900 เนาะครับ แพงบ่พี่น้อง ราคานี่แพงบ่ครับ คันแพงก็คือสิลดบ่ได้แล้วครับเต็มที่แล้วช่างก็เต็มที่แล้วครับ เอาละครับสำหรับมื้อนี้ก็จังใดก็ขอบคุณ FC นำที่ติดตามช่างเนาะครับเนาะ แล้วก็สำหรับขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับก็ลองเลื่อนหาคลิป ที่ผมลงเรื่อยๆนะครับผมมีคลิปให้ลงเรื่อยๆติดตามแล้วก็ลองคิดเบิ่งว่าลูกค้าสิขายของเป็นแนวใด ตัวของลูกค้าสิเหมาะกับอาชีพใดเนาะครับ ก็ลอง เบิ่งคลิปของผมเบิ่ง โอเคครับสำใดจังไดมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ